สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ตามสัญญานะครับ มาเปิดเทปกันก็วันนี้โชคดีนะครับ เทพกำหนดผมเป็น เหลยจู่นะครับ ก็เป็นเทพที่ผม บ่นๆมา หลายคลิปแล้วว่าอยากได้มันก็คือเทพ ตัวนี้ แม่ของปวงชนนะครับ ก็ ขาดตัวนี้พอดีเลย ซึ่งออกมาเป็นเทพสัปดาห์นะครับ เทพสัปดาห์ก็ตัวที่สี่นะครับ เราก็จะได้ตัวนั้นแน่นอน ไม่ว่าเราจะเปิดแบบไหนยังไงก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อธิบายอาจจะเป็นมือใหม่นะครับ ที่มีความสงสัยเรื่องยันเรื่องการเปิดเทพว่า ต้อง ทำยังไงนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ก็ให้จุด ให้สังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายมือใหม่กันก่อน เสียงมันดังไหมเนี่ย ก็มาที่เทพนะครับ อัญเชิญนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้มันจะมีทั้งหมดแปดอันนะครับ มันจะมีเริ่มจากตรงกลางนะครับหลี่คุนตุ้ยเฉียนขั้นเกินเจิ้นฉุนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ใต้ชื่อเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรดีอักขระ หรือสัญลักษณ์นะครับที่ ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าหลี่ หลี่ตรงกลางบนเนี่ย มันจะเป็น ขีด ยาวข้างบนนะครับ ขีดสองขีดตรงกลางนะครับ แล้วก็ขีดยาวข้างล่างนะครับ แต่ถ้าคุณมาเนี่ยมันก็จะเป็น สองขีด ทั้งแถวบนแถวกลางแถวล่างนะครับ ตรงนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับ ก็ ให้มาดูตรงไหนดีตรงบันทึกอ่า ลองดูนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวแรก จ่ายเยาชื่อนะ เสินกงเป้านะครับ ลองดูขีดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นขีดยาว ทั้งสามแถวเลยนะครับ ลองลองดูอ่าผมกดได้ไหมเนี่ย อ่าเอ๊ะมันไม่ขึ้น ถ้าถ้ากดเนี่ยมันไม่ขึ้น ก็ ให้ดูนะครับ ดูขีดตรงมุมซ้ายใต้เลขนะครับ ใต้เลขสามนะครับ หรือลองดูซุนหงอคงนะครับ เราก็จะเห็นขีดสองขีดนะครับ ตรงนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ ถ้าเราจะเอาเทพที่มีขีดตามนะครับ ให้กด ที่ ขีดที่ที่เราต้องการนะครับ อันนั้นเป็นใบแรกนะครับ เป็นถ้าเราสมมุติว่าอย่างผมกดที่คุณเนี่ย คือไม่ว่าจะวนซ้ายวนขวานะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเนาะ เห็นมี พี่ๆหลายท่านก็บอกว่า เอ่ ตามเข็มคือ มารนะครับทวนเข็มคือเทพแต่ว่าก็ลองมาแล้วมันก็ออกสุ่มอยู่ดีอะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเปิดให้ดูเลย คราวนี้ ดังนั้น ผม ตั้งสติก่อน <laughs> ยังเช้าอยู่ก็ ดังนั้นเนี่ย ใบที่สี่เนี่ยผมจะเปิดตัวไหนก็ได้นะครับมันยังไงมันก็ออกหรือจู่อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมมาดูว่าผมขาดอะไรนะครับ จริงๆก็อยากได้ปีศาจดุร้ายนะครับเห็นท่านเข้าตังก็บอกว่ามันใช้ดีแล้วก็ส่งตัวอย่าง Lock Battle ของ King จีนมาดูครับก็ได้อยู่ <coughs> เนี่ยจริงๆก็เนี่ยอันนี้จะเอาอันนี้ไปให้ จิวยี่ เอส พี นะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวผม เลือก นักฆ่าละกันเนาะลองสังเกตนะครับชูเทนโดจิเป็นขีดยาวแถวล่างแถวเดียวนะครับแล้วก็กุมารทอง อ่าเป็นมารทั้งคู่ก็ต้องตามเข็มเนาะ แต่เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า อืม เดี๋ยวก่อนนะคือจะแมทให้มันได้ครับมันมีขีดล่างสองขีดบนสอง <coughs> อ่ะงั้นผมถ้าเปิดตามแถวบนผมก็จะได้ลุ้นเถาอู้นะครับเดี๋ยวลองดู ว่ามันมีเทพแบบ แมทชิ่งตรงไหนได้บ้าง มุ่งหน้าสู่ความตายก็ใช้ดีนะครับ เมื่อทหารธนูไฟเข้าสนาม อ่า ตัวนี้นี่ผมอาจจะเอาไปใช้กับเต็งไงได้เดี๋ยวผมขอเช็คเต็งไงนิดนึงเนาะ แต่จริงๆก็อยากได้นักฆ่านะ อืมเริ่มลังเล ทหารธนูกล เอาไงดี ทหารถ้าเอาลมพาไปอ๋อมันทหารธนูไฟ เกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วทหารธนูกลนี่มันอันไหนนะเหมือนผมจะเห็นแวบๆอ่าอันนี้ หลังทหารธนูกลโจมตีทั่วไปสำเร็จนะครับมีโอกาสยี่สิบดำเนินการอีกครั้ง อืม คือโจมตีทั่วไปมันไม่ใช่ออก skill ดังนั้นก็อ่ะไปไม่ต้องคิดเยอะนะครับเดี๋ยวไปนักฆ่าเลยเดี๋ยวผมจะเปิดหาชูเทนโดจินะครับก็ต้องหาต้องวางยันใบแรกนะครับที่มีขีด สอง ขีด สองแถวนะครับก็เดี๋ยวมาดู <coughs> อันนี้ผมเลือกเทพแล้วนะครับเทพ สัปดาห์ขีดบนสองขีดอยู่แถวไหนเอ่ย อ่าเจิ้นนะครับ เดี๋ยวผมดูอีกทีนะเพื่อความชัวร์เพราะว่า บางทีผมก็จะเกิดอาการลืมชั่วขณะ <coughs> อืมอ่ะทำให้วุ่นวายอ่ะ มารนะครับสองขีดบนก็ มาเปิด ที่เจิ้นนะครับก็ไปเลยอ้าวนะครับ ท่านี้จะเป็นเทพหรือเป็นมารมารตามเข็มนะครับตามเข็มนาฬิกาก็เอาเปิดเรียงนี้เลย คุณว่าซ้ำไหม <laughs> ผมว่าแม่งต้องซ้ำอ่ะดวงผมมันไม่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะอ่ะ นั่นไงหยกผีพาไปครับซ้ำครับ อ่ะ เดี๋ยววางเหมือนเดิมอีกมันจะออกตัวเดิมไหมอ่ะลองดู เห็นไหมมันก็ไม่ได้ออกตัวเดิมนะครับได้อะไรเนี่ยปีศาจแมวเก้าชีวิตมาไม่รู้ตัวไหนอ่ะวางมันซ้ำใหม่อีกทีนึงอ่ะ เอาเลย ไปครับซ้ำครับ ก็ อันนี้ยังไงก็ วางยังไงก็ออกตัวที่เราเลือกไว้นะครับหน้าไหลจู่ ก็ เรียบร้อยนะครับ ได้เทพ ตัวนี้แล้วนะครับ ไปไหนละ สรุปจะเอานาค่าก็ไม่ได้เฉียวสักตัวเลยนะครับแม่ของปวงชน ได้มาแล้วนะครับฐานเชียง ก็เดี๋ยว มา รีวิวนะครับ เทพ แม่ของปวงชนสำหรับทหารเชียงนะครับเดี๋ยวในน่าจะได้ทำวันนี้แหละครับ ก็จบเรื่องเปิดยันเนาะไม่น่าอันนี้น่าจะเคลียร์นะครับผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะ ไม่เข้าใจเรื่องการใช้ยันวางบูชาเทพเท่าไหร่เพราะว่าผมมาช่วงแรกๆก็ ก็งงๆเหมือนกันครับวางถูกวางผิดแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้กำหนดว่า วางตัวไหนตัวแรกนะครับจะออกกลุ่มนั้นแต่ก่อนนี้ก็คือดวงล้วนๆนะครับ แล้วมันก็ปรับมาเรื่อยๆเนาะ ก็ จบประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาต่อ อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ